OkPk สิบเจ็ด Channel วิดีโอนี้รีวิวเฟซชิลนิดนึงค่ะ เพิ่งได้มานะคะ เป็นเซ็ตแว่นกับแผ่นใสค่ะ แว่นนี้ก็จะกว้างประมาณ สิบสี่จุดห้า เซนติเมตรค่ะ แผ่นสูง สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ด้านที่ติดแว่นจะมีความยาว ยี่สิบสี่ เซนติเมตรค่ะ ก่อนประกอบแผ่นกับแว่นต้องแกะแผ่นสติกเกอร์หน้าและหลังออกก่อนนะคะ ใสกิ้งเลย ไปประกอบแว่นกันค่ะ หันแผ่นใสด้านไหนก็ได้ขอให้รูตรงกับรูแว่นค่ะ แล้วก็ให้หันแว่นให้อยู่ด้านในแบบนี้ แล้วก็ล็อกค่ะ อีกด้านก็ทำเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมใส่และอย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ